สวัสดีครับ มื้อนี้กะมาเจอดีกับเคินเขาวงคือเก่า มื้อนี้กะเสื้อเบ็ดคือเก่า นี่กะลูกกบ
นี่
ปู้ ไปต่อโดย การเบ็ดคือเก่าครับมื้อนี้ ไป เหมือนจะมีตัวนะครับ นั่นไง ว่าแล้ว นี่คันเบ็ดนะครับ เหมือนจะมีตัว ว่าแล้วไง นี่ มาแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ ชวด หนึ่งแต้ม ไปกันต่อครับ ใส่เบ็ดบ่ ซื้อเบ็ดบ่หลายนะครับ ซื้อเบ็ดน้อยหนึ่ง เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ รอบนี้ครับ ยังครับ ยังหนีอยู่ กระดาวกระดาวอยู่ ลูกอ๊อดครับ ไปกันต่อ สาม หลังนี้ก็โดนอยู่ครับ แต่ว่าตัวเล็กครับ พอส่ำนี้กินเบ็ดแล้วเด้นี่ นี่ หมากเบ็ดหมากใหญ่ๆ นี่ใส่ถืกคือเก่าครับ เนี่ยครับ บ้านนอกเฮากะบ่มีหยังมากมายครับ เฮากะใส่ไปเรื่อยๆ ไป เหยื่อเฮากะพอได้ใส่อีกอยู่มื้ออื่น มื้ออื่นเฮาสามารถใส่ได้อีก ไป ต่อไปครับ โอ้ หลังนี่มันร้อน แมงมุมเอาขึ้นมากินแล้วของผม ตกน้ำจ้อย เป็นหยัง โทรศัพท์ตกน้ำ ห่าเอ้ย ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อ ไปเรื่อยๆ ครับ มาอีกแล้ว หลังนี้สงสัยหลุดก่อนอยู่ครับ ปั๊บ ไป ไป ดินเดียว ไปกันต่อครับ ไป ยังอยู่ ยังอยู่กับว่าไป ใส่เบ็ดบ่หลายครับ นี่ครับ วัดพระธาตุหมื่นหินครับ ตอนกลางคืน ค่ำๆ ครับ วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง ว่างๆ มาเล่นได้ มาเที่ยวได้ครับ ไปกันต่อ นี่หยังพัดมาถืกบัดนี้ โอ้ย ดูดจ่อย ตายแล้ว เปลี่ยนครับ ตายแล้วก็เปลี่ยน นี่ตัวใหญ่เลยครับ มันถืกอยู่เด้ ลูกกบ โอ้โอ้โอ้ ไป ไปกันต่อ ยังติงอยู่ บ่ถืก บ่ถืก ไปกันต่อ ใส่บ่หลายครับ ใส่กะว่าพอได้กินกะพอ พุ้นดิ โอ้ น่าจะมีตัวนะครับ นี่ไง วางไว้ก่อน มันสิคว่ำซะ ปลาช่อนครับ นี่ แชวบ เหลือบ่หลายครับ เหลือเบ็ดสองสามหลัง เกาะใส่คือเก่า ดิ้นเดียวๆ ก็ไว้ บ่มีหยังมากมายครับ บ้านนอกเฮาก็บ่ได้ซื้อเขาก็พอ มันก็พอมีกิน ถ้าว่าไปดุหามันแหน่จักหน่อยก็พออยู่อยู่ครับ บ้านนอกเฮาก็ได้ เฮาก็มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็บ่ได้ซื้อเขาก็พอ บ่ต้องคิดหยังมากมาย คิดแต่ว่าบ่ได้ซื้อเขาก็พอ ยังอยู่ นี่ก็วัดพระธาตุหมื่นหินตอนกลางคืนครับ งาม นี่ก็สองแต้ม สามแต้มเล็กได้ นี่ครับ ผลประกอบการวันนี้ครับ รอลุ้นตอนเช้าอีกครับ ได้อยู่ครับ พอได้ป่นอยู่ครับ